สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่ฝนตกทั้งคืนนะคะ ออนก็จะพามาดูสวนนะคะ สวนเล็กๆนะคะ ยังไม่ได้ปลูกอะไรมากมายเนาะ ก็จะมี นี่ค่ะ สตรอเบอรี่ที่ปลูกไว้อาทิตย์ที่แล้วนะคะ สตรอเบอรี่อาทิตย์ที่แล้วเนาะ แล้วก็จะมีคะน้านะคะ คะน้า ดอกไม้ยังไม่ได้เอาปลูก ยังไม่ได้เอาลงในกระถางเลยเนาะ แล้วก็ มะเขือเทศ ปีนี้ปลูกใส่กระถางสามกระถางนะคะ จะไม่ปลูกเยอะนะคะ ปลูกแค่พอกินนะคะ ปลูกแค่พอกินนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดู ข้างในสวนกัน ฝนกำลังตกลงมาอีกแล้วค่ะ ฝนเริ่มตกลงมาอีกแล้ว เพราะว่าฝนจะตกทั้งวันทั้งคืนแล้วก็ทั้งอาทิตย์นี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีผักบุ้งนะคะ มี ตรงนี้ค่ะ ผักบุ้งที่ที่ออนปลูกไว้เอ่อ กำลังขึ้นมาเยอะเลยนะคะ มีผักบุ้งแล้วก็ คะน้านะคะ คะน้าแล้วก็ถั่ว ตรงนี้จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ ทุกคน ถั่วเอ่อ ถั่วฝักยาวที่ออนจะเอาลงไอ้ปลูกเดี๋ยวประมาณสักอาทิตย์สักสองอาทิตย์นะคะ ให้เขาโตกว่านี้ก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยว ไปดูต้นไอ้แบล็คเบอร์รี่นะคะ ทุกคน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นแบล็คเบอร์รี่ของน้องจอยนะคะ กำลังออกลูกเลยนะคะ ออกดอกออกลูกแล้วนะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็ ก็จะมีอีกที่หนึ่งเนาะแล้วก็จะมีผักบุ้งเหมือนกัน ก็จะเป็นผักบุ้งตรงนี้ออนก็จะปลูกผักบุ้งใส่ในกระถางไว้เหมือนกันเนาะแล้วก็จะมีคะน้าด้วย ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นหอม อ่าหอมปลูกไว้พอได้เด็ดใบกินนะคะ ตรงนี้ต้นหอมแล้วก็นี่พริกเป็นพริกจินดานะคะ ทุกคน พริกจินดากำลังเกิดเดี๋ยวจะปลูกไว้อ่า เตรียมปลูกอีกสักสามอาทิตย์เนาะอันนี้ผักชี อันนี้ผักชีนะคะออนก็ปลูกใส่ใส่กระถางไว้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพริกจินดาทั้งหมดเลยนะคะเป็นผักชีนะคะ อ่าแล้วก็ ส่วนกระถางนี้ ก็จะเป็นพริกจินดาเหมือนกันอุ้ยหนาวนะคะอ่าพริกจินดาเหมือนกัน นะแล้วก็ ส่วนออนก็จะปลูกไอ้ต้นไอ้ มิ้นท์นะคะสะระแหน่ปลูกในกระถางเอานะคะ ประหยัดพื้นที่นะคะทุกคน ฝนฝนลงลงเม็ดปล่อยๆลงมาแล้วเนาะแล้วก็พอดีเอาน้องหมาเอาน้องหมาออกมาวิ่งเข้า ห้องน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บสตรอเบอรี่ ลูกแดงๆนี้ด้วยกันค่ะทุกคน อันนี้นะคะ อันเนี้ย ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วย จะเก็บไว้ให้น้องจอยนะคะ สดๆเลย เขาลูกไม่ใหญ่หรอก เพราะว่ามันยัง อันนี้นะคะทุกคน
ค่ะคุณแม่
ยินดีค่ะลูก
อืม
อยู่ไลชอบไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชอบค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ไอ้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 
น้องหมาเรียกร้องความสนใจนะคะ ทำ อาหารไว้ให้พี่สาว
Stop clawing me.
พอเขาลงจากรถไอ้ school bus นะคะ รถโรงเรียนนะคะ น้องก็ได้ทานนะคะ เพราะว่า เอ่อหิวนะคะ ไม่ได้มีขนมแบบว่ากินจุกกินจิกพอเลิกเรียนก็ขึ้นรถกลับบ้านนะคะ
เอ้ย
โอเคนะคะลูก ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ Where is your hand?
ข อบคุณค่ะ
ทำยังไง ขอบคุณ ค่ะ
Spit. This is one hand and this is the other.
ไม่ใช่ Put it down.
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Again ทำดีๆ
ทำดีๆ
ไม่ใช่ I say
ไม่ใช่ I say
<laughs> Look at the dog.
Look at the dog.
โอเค honey bye ลูก bye
Okay, honey, bye. Bye.
พอเข้าไปที่สวนเสร็จแล้วนะคะ ออนก็จะมาเตรียมเตรียมอาหารนะคะ วันนี้จะทำข้าวต้มนะคะ จะทำข้าวต้ม แล้วก็เดี๋ยวตำสามเกลอตำสามเกลอไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวคุณพ่อกับลูกสาวก็เลิกเรียนกลับมากันแล้วนะคะ ยังยังไม่หายจากไอเป็นภูมิแพ้นะคะ เสียงยังแบบว่า เสียงยังไม่กลับมาดีนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะตั้งกระทะเนาะ โอเค เดี๋ยวจะผัดหมูผัดกระเทียมนะคะ ออนจะผัดหมูนะคะ ผัดหมูแล้วก็ผัดกุ้งนะคะ จะเอาเจียวใส่ในครก จะเจียวกระเทียมก่อนนะจ๊ะทุกคน แล้วก็เจียวพอให้เขาหอมกลิ่นหอมขึ้นมานะคะทุกคน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาหมู ออนก็จะเตรียมหมูบดไว้นะคะ หมูบดก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะมาใส่ลงไปในกระทะด้วยกันนะคะ เพราะว่าข้าวข้าวต้มนะคะออนออนต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะออนต้มไว้หม้อหุงข้าวนะคะ ใช้หม้อหุงข้าวในการต้มข้าวต้มนะคะ จะทำคล้ายๆกับข้าวต้มโบราณนะคะทุกคน เดี๋ยวนะก็เดี๋ยวมา ยีหมูให้แตกนะคะ ยีหมูเข้าให้แตกออกจากกันเนาะ ออนก็จะรวนหมูให้สุกนะคะ รวนหมูให้สุกก่อน แล้วก็เดี๋ยวออนก็จะเอากุ้งลงไปใส่นะคะ กุ้งออนก็เตรียมกุ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน <coughs> ต้องขออภัยในเสียงด้วยนะคะ เพราะว่า เสียงแหบแห้งจากการเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้นะคะ ออนก็จะเอากุ้งลงไปนะคะ แล้วก็จะมาปรุงนะคะ การปรุงของออนก็จะปรุงให้เข้มข้นนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปตักใส่ในข้าวต้มที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะได้มีรสชาตินัวๆนะคะทุกคน ประมาณนี้แหละจ้ะ ก็ให้กุ้งเขาสุก ส่วนการปรุงออนก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ออนก็จะมีซอสที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีซอส ซอสนี้ออนจะปรุงนะคะ เอามาปรุงให้เข้ากันนะคะ เป็นพวกซอส ถั่วเหลือง เป็นซอส หอยนางรมนะคะ แล้วก็มีแม็กกี้ แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานนะคะ เอามาผสมสัดอัตราส่วนเท่าๆกันนะคะ ออนก็จะผสมไว้เรียบร้อยแล้ว เวลาเราจะทานมันก็ เวลาเราจะผัดจะอะไรมันก็ง่ายแล้วเราก็รู้ปริมาณของเราเนาะทุกคน แล้วก็จะมีผงคนอไก่นะคะ นี่จะเป็นคนอไก่ที่ออนใช้เนาะ โอเค นะคะ กุ้งเราก็กำลังจะสุกพอดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการปรุงนะคะทุกคน ชีวิต แม่บ้านนะคะ เข้าครัวทำงานเลิกงานกลับมาก็เข้าครัวอีกนะคะทุกคน ชีวิตก็วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ชีวิตติดครัวนะคะทุกคน ก็จะใส่ ลงไปเลยนะคะ มันก็จะใส่ ซอสนะคะไอ้ที่ปรุงไว้นะคะออนมันมีเอ่อ เป็นฟองๆนะคะออนไม่แน่ใจว่าเสียหรือเปล่าเลยเดี๋ยวเอาอันใหม่ลงใส่ ใส่ลงไปนะคะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะคะทุกคน ออนก็จะใส่แม็กกี้ไอ้ซอสแม็กกี้ลงไปด้วยนะคะ ก็ต้องใส่น้ำนะคะ ต้องใส่น้ำไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเค็มนะคะ ต้องใส่น้ำลงไปนะคะ ขอดูน้ำแป๊บนึง ได้แล้วกดเอาน้ำที่ฟิลเตอร์นะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะเพราะว่าเรา เดี๋ยวก็จะเอาน้ำตรงนี้นะคะไปตักใส่ในข้าวต้มนะคะในข้าวต้มที่ ที่เราเตรียมไว้นั่นแหละ แล้วก็ชิมดูนะคะ <coughs> ชิมรสตามใจชอบเลย อืมโอเคแล้วนะคะ แล้วแต่ แล้วแต่สะดวกนะคะว่าชอบรสชาติแบบไหนนะคะทุกคน ชอบเค็มชอบหวานชอบเติมลงไปเลยค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ออนก็จะปรุงรสได้ ตามที่ออนชอบแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาตักใส่ข้าวนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้าวนะคะ ออนก็จะต้มข้าวในหม้อหุงข้าวนะคะ ก็จะได้ข้าวต้มประมาณนี้นะคะทุกคน ข้าวต้มนะคะ แล้วเราก็จะตักเอาเอาหมูเอากุ้งที่เราผัดไว้นั่นแหละค่ะทุกคนมาใส่กับข้าวนะคะ เราตักออกใส่ถ้วยแล้วก็เดี๋ยวตักน้ำซุปตักอะไรลงไปนะคะมันก็จะคล้ายๆกับโจ๊กนั่นแหละค่ะ นี่นะคะ โอเค เหมือนข้าวต้มกุ้ยเหรอคะอย่างเงี้ย เงี้ย โอเค ออนก็จะมาตักเอาข้าวต้ม อันนี้นะคะ แล้วก็เตรียมไว้ให้น้องจอยพอเขากลับมาถึงเขาก็จะได้ทานเลยนะคะ เพราะว่าน้องคงหิวนะคะ เพราะว่าวันนี้มีสอบนะคะ สอบที่โรงเรียนนะคะ โอเค เดี๋ยวไปตักไอ้ ที่ออนทำไว้นะคะ ก็จะตักหมูตักกุ้งนะคะ เดี๋ยวให้กุ้งน้องไปสองตัวนะคะ เพราะว่า ถ้าเขาชอบทานเพิ่มแล้วก็ ให้เขาไปได้สองสามตัวนะคะ เพราะว่าน้องก็ไม่ทานเยอะเนาะ โอเค น้องก็เน้นหมูนะคะ ออนก็มีหมูยอด้วยนะคะ หมูยอทำเองนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ถ้าเราทำน้ำซุปเข้มข้นนะคะ ออก คือไม่เค็มนะคะ ก็คือจะออกไปทางเค็มนิดนิดนะคะ ออก รสชาติให้มันแบบ เต็มที่ไว้ก่อน โอเคนะคะ พอ เขาผสมกันนะคะ มันก็จะโอเคเนาะ โอเค เดี๋ยวเรา ส่วนนี้นะคะ หมูยอที่ที่ออนเตรียมไว้นะคะ ออนก็จะมี หมูยอนะคะ หั่นแว่นหั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็มีผักชีต้นหอม แต่น้องก็ไม่ชอบทานผักชีต้นหอมเนาะ ออนก็จะเอาเส้นอ่า อันนี้นะคะ โรยลงไปนิดนึงนะคะ โอเค ก็จะใส่หมูยอให้น้องไปสักชิ้นสองชิ้นนะคะ เพราะว่า น้องก็ไม่ค่อยชอบทาน แต่ก่อนชอบนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็คือเอาลงไปผสมผสานกันให้เขาแบบ ทานได้มากน้อยก็แล้วแต่เนาะทุกคน ทุกคน โอเคนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ